เรียกความสนใจหน่อยดิ
รอหน่อยดีรอหน่อยดีเฮ้ย
เป่าดำเป่าดำตอนนี้เป่าดำตอนนี้เป่าดำ บุยตะกี้ตะกี้
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
นี่เฮ้ย
มึงเรียกความสนใจหน่อยมึงเรียกความสนใจหน่อยทางนู้นน่ะ กูจะทำแล้ว
เอาใหม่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 
ไหนวะไล่
ดีมึงทำดีอย่ารอ แค่อื่นมาเร็ว
เร็วไอ้เคนแคนนั้นมา
แคนซีซ่ามา
หลังนั้นมาหลังมันแทงมา
ต้องรีบทำนะพี่เดี๋ยวแม่งติดแน่
เฮ้ยบาสมาเอาดี
เร็ววิ่งดิพี่ทีวิ่งพี่ทีวิ่งพี่ทีวิ่งได้ปะ
เปิดสไนอยู่หน้ากูเนี่ย
เร็วดิเฮ้ยหลังจะเข้าแล้วหลังกูจะเข้าไอ้เอาหลังกูจะเข้า
วิ่งมาสิโรน
รีบทำไปเลย
เร็วดิเฮ้ยอย่าช้า
อะไรผมเพิ่งถึงหลัง
ไอ้ควายหลังอูดมาแล้วหลังอูดหลังอูดเอากูแล้ว
เพิ่งคิดหิน
โอ้สไนยิงตายเลยเนี่ยเปิดเลยนะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยพี่ทีกูช่วยยิงได้เปิดเลย
เปิดให้มันดิ้นเลยเปิดให้มันดิ้นเลย
ไปไป
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บวิ่ง
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ มาดิมาดิ เออมันกดอยู่มาดิ
มาเก็บมาอยู่เก็บมาอยู่เก็บมาอยู่
ตายเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไปไป
ปิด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 เด็ก
หน้ากูหน้ากู
มาดิมาดิ เฮ้ย อยู่ไหนแจ้งบอกกู
ตาย
อยู่ไหนไอ้บาสปีน บาสปีนปีนดิมันซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ
ปีนยิงดิ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ตัวเดียวฝั่งนี้ได้เนี่ย
ตายตายตายพี่
ตายเก็บ
เออเก็บสไนเก็บสไน
เก็บเก็บเก็บโอ้ที่ไปที่ตรงนั้นเลย
มึงเก็บแต่เก็บแต่สไนดิสเลยนอนดิสเลย
เร็วๆดิไปมันมาแล้ว
ดีแล้วกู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 ดีแล้ว
ดิสเลยดิสบนพีดีเลย
มาเร็วๆดิ
ยังยังน้องยังน้อง
ไอ้บาสดีแล้วบาสดีแล้ว
สวย
สัตว์มาดิ
บาสทันนะ
เฮ้ยมึงโคบมึงบังดิ มาดิเฮีย
เริ่มพังกูยกเลยนะ ไม่โดน โดนฟอลโล่
<laughs>
มาดิเฮีย
พี่เล่นเซิร์ฟไหน
มี3โซโล่อยู่
เอาเซิร์ฟ13ไม่ได้เหรอ
53
ขอโทษนั่นเลยลูก
ไฮไลท์จัดเนี่ย
แกไปโคตรนาน
ดูกูหมดดงอ่ะ
เฮีย
แฟนเฮียแล้ว
ไอ้เหี้ยแม็กแม่งกูเล่นกับไอ้เหี้ยแม็กทีไรแม่งลูกกูพังตลอดเลยสัส เจ็ดแม่โวยออกขวาคือพังตลอดเลยของกู ไอ้ที่นี่มันไม่ลงมาแล้วอ่ะ ได้ป่ะ เดี๋ยวผมมาผมนี่ไปสิ ไปบวชอะไร ไอพี่โจนัสยังไม่โดนเลยพี่ แล้วหาพี่บาสนี่ใครเล่นเนาะพี่
มาดิ มาดิ
ไอ้ตา
อยู่ไหน
แดงเถือกไอ้เหี้ยหน้าเล็ก
พร้อมกันได้ปะใครวะ
ได้
3 2
ทีหน้าเล็กกูจะตายพี่ช่วยก่อนดิ
ไหนวะ
สวยครับ บัสเดี๋ยวจะดึง
นี่ของไก่
อุ้ยอันนี้
อะไร
กูไหลโหดจัดเลยพี่
เดี๋ยว
ตัวพี่หน้าเจอพี่ ไปไหม
เม็ด
หมดปะ
เม็ดละ
อย่าเก็บของมั่วนะขอร้อง
ระวังไอ้นะพี่ดี ไอ้นี่ไอ้บาส ดันมาดักเต้นให้กูหน่อยได้ไหม
ตอนนี้
ไปไม่ได้เลยเดี๋ยว
เลจะตายเลจะตาย
ตายแล้วยิงดิ
พี่ดูไม่ได้พี่
ตายตาย
สวย
เฮ่มาแล้วนะเฮ่มาแล้วเติมดิ
ฉันให้ลงเหรอ
แม่งแตกมาพี่ ไม่ใช่แท็ก
ไม่ใช่ที ไอเดี๋ยวอ้อมไปไหน
แม่งแตกแม่งแตก
กูเข้าไม่ได้เพื่อนจุดเกิดเยอะ
มารับแล้วนี่
มึงก็เกิดกูเนี่ย
ไม่ฉีดมาทางซ้าย
บัส
แม่งแตกมาบดพี่
ไอเดี๋ยวตายด้วยเหรอพี่
เอ้าใครตายอ่ะ
พี่ผมมารับพอแล้วนะพี่
เหยียบตายอ่ะ
กูตายดิเหี้ยกูเดี๋ยวให้มึงวิ่งกับกูเนี่ย
เดี๋ยวกลับ
เหยียบหน้ามึง ตั้งเหยียบเราตั้งดักอยู่ ตายเพื่อน
ตายเยอะเพื่อน
กูก้อนหัวให้3 นัดเมื่อกี้
แม่งแตกตายแล้วพี่
หลังเข้าเต็มเลยเหยียบ
หน้ากูสองตัวเลย
ในบ้านเหรอ
ในบ้านตัวหนึ่งนะ
เหยียบไปนะเหยียบ
โอ้เต็มเลยพี่ไก่เฮียอีกตัวนี้พี่
สวยพี่ดี
เหลือสองตัว
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป เหยียบหลังเข้าเยอะแล้วนะเหยียบต้องรีบเล่น
เอ้กูวิ่งอยู่
ตายหนึ่ง
สวย
กูไม่มียาว
ตรงไหนพี่ดีบอกหน่อย
ตายหมด
โอ้ย
ตู้มันความเล็กหนัก
เจ๊เอ้ยแล้วนะพี่
แต่กูไม่มีเกม
บนหัวพี่บนหัวลองเดี๋ยวรอล็อกให้บนหัวล็อกให้
ตายนี่ตาย
บนหัวล็อกให้
มีคิดไม่ได้ดิ
ตัวพี่
ตาย
ตัวนึงมีแต่ตัวเดียว
กินตายหมด
เออ
ตายหมดไอ้เหี้ยมาดิ
ไป
สวยเฮียตัวยังไม่ลงเลยสวย
ลงครับเพื่อน
ตายเดี๋ยว
ยังไม่อยู่อ่ะ
ตายตายแล้ว
ตายพ่อ
โอ้กูตายเฮ้ย
หน่อยไม่กูรับหนักจังวะ
มาเต็มเลย ตายหนึ่ง มาเต็มเลย
บ้านไหนมีชุดเต็มนะไอ้ไหม
ทำไม
เออมีไหมนั่นแหละตัวนั้นแหละใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งยิง
พี่ทีไหวไหม
ไม่ตาย
เข้าไป
สวยเลยต้นนะตัวผู้หญิง ยังอยู่นะเบอร์11
ต้องเรียบ
ตายหนึ่งตายหนึ่งหมด
สวย
ตายสองเนี่ย
มาก
ตายสามเนี่ย แม็กหมด ตายหมดแยบ
สวย
ตายหนึ่งโม ตายสองโม ตายสองโม ตายสามโม ตายสามโม
ครับพี่สวยครับพี่ ดีครับผม
ตายสี่โอหมด
สวย สวยครับผม
โอ้บนราคาคนกูตายไปที
พี่ผมนึกว่าพี่
อันนี้ตาย ใช่ปะ นี่ตายสอง
เออเซิร์ฟนี้ไม่แหลกก่อนพี่
กูไม่มีโล่มียาเล่นเนี่ย ตายหมดเฮียมาดิ
หน้าประตูพี่ตัวนึงแต่ไม่รู้ข้างในมีเปล่านะ สวย
ไม่เงี้ยมันเฮียยิงจัง
ไปยับ
ตายทีตาย ทีไปนู่นแล้วทีสิ
ไปเอาซิก
อยู่ไหนไม่รู้
แต่ไปเก็บของมึง
เอ๊ะโรงพยาบาลเข้าเยอะ น่าจะ
เยอะเยอะพี่เยอะ
ฝั่งนู้น
ขวา
ตายตัวแล้ว วิ่งกลับโรงพยาบาลตัวหนึ่ง ตายวิ่งกลับตาย เดี๋ยวตัวหนึ่งลงมา เข้ายิงหลังอูเล็กเลย ตายอูเล็กตาย ในโรงพยาบาลเจ็บมาก ปิดโรงพยาบาลให้ โรงพยาบาลตายหมด จะตายแล้วบาสส่วนนี้ สองตัวนะโอ้แม็กกูหมด กูโดนอยู่ ตาย ตาย ตายปะวะไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตาย โอ้แม็กกูหมดแล้วเว้ย โอ้โรงพยาบาลชาร์จเต็มเลยอ่ะ ตาย รอกูบัส มาแล้ว ห้องในบาสสองตัว ตายหนึ่งบาส ตายหมดบาส ตายสองอ่ะตายสองแล้วอ่ะ ตายตายหมด ตาย ประมาณตายจริงเนี่ย
หลังคาบ้านแดงนะพี่
ตายสวยน้อง
ก็มา หลังบ้านพี่
มาพี่ก่อนนะได้ประมาณก่อน
ผมตายพี่ ขึ้นบ้านตัวหนึ่งหลังคาตัวหนึ่งแล้วก็ซ่องหลีตัวหนึ่งพี่ โรยหน้าบ้านแล้วพี่
ตาย
หลังบ้านจะเข้าพี่อยู่ปากประตู
ตาย
พี่
เหยียบมาดิ
ไอ้เหี้ยพวกบาสเกตมันแข่งด้วยนะเว้ยพี่
เวเลยสัตว์ ทำให้จบก่อน
โอ้เขาบ้านตู้ลืมเลย
บ้านหลังคาแตก
ยากูหมด น่ากูพี่
ข้างบ้านเข้านะพี่ฝั่งตู้เย็น ห้องตู้
พี่ชายกูหมดพี่กูมืด
อันนี้แตก แตกหนึ่ง เดี๋ยวจะเรียกหน้ากู
มืด
ตายหมดเนี่ย
ขอย้ายหน่อยขอย้ายหน่อย กูไปดีเองไปดูเดี๋ยว
เก็บปืนมันมี
ตัวหลังของหลังบันไดเข้าหลังบันไดเข้า
ตายบ้าง
พี่อยู่เยอะ
พี่ไม่อยากเป็นตัวอย่างนะเฮียคนเล่น
ตาย
เสียงกระเป๋าค้าง
ใครมันเป็นพระเอกอยู่บ้านแหงวะ
พระเอกเก็บหมดอีกแล้วไอ้เหี้ยพระเอกเก็บสี่ไอ้เหี้ย
ไม่มีนะไม่มีนะมันฟอร์ม
เราไม่มีเหี้ยช้าหมดเลยอ่ะ
ยิงไก่
บ้านนำมีตัวเอาดิ
อะไรตัวไอ้รถอ่ะ
โอ้พระเอกแม่งยิงอีกแล้วเว้ยเฮ้ยพระเอกเนี่ยเอ้ย พระเอกเอาเบิร์ดอีกแล้ว
เดี๋ยวไปเอาไอ้ไม้ดีกว่าเพื่อน
ปล่อยเดียวปล่อยหนึ่งไอ้หนึ่งไม่ช้า
ดูไปเองได้พี่ไม่เป็นไร
โอเค มึงพูด
พูดอย่างนี้ชอบเลย
ไปก่อนนะตายก่อนร้องไม่เอานะกลัวทำไมไม่ยิง
เฮ้ยพี่อยู่ตามรับหน่อย
ไปเลยผมไม่ หวั่นอยู่แล้ว
รีบมาเดี๋ยวพูดเยอะรีบมาเขาจะถึงแล้ว
โดนไก่ลูดเลยอะอยู่หลังสุดอะ
ถ้าเราตายก่อนมันนี่มันด่าเรานะหนึ่ง วิ่งหมดเลย
บ้านแทงมีเนี่ยบ้านแทงดักอยู่บ้านแทงท่านี้วิ่งหมดแล้วดิ
เอาเข้าในดิเข้าในมาดิ
เห็นตัวไก่ปะ
อย่าเพิ่ง
ให้หมดดีเหี้ยมาดิ
วิ่งอยู่
ยิงไก่ยิงไก่
ตั้งโลก
แตก ตายหนึ่ง แตก ตายสอง ไอ้เหี้ยกูสวนได้ไงไอ้เหี้ยน่ากลัว แตก ไอ้เหี้ย
โอ้โหโดนไก่ข้อหลังอีกยึดแม่
เยอะมากแค่ตั้ง
เหี้ย
ไก่ตัว
ยิงกระสุนยิงไปสองตัวไอ้เหี้ยตัวเต็ม